เคลียร์ วงการหมอดูสะเทือนซินแสตี่ลี่หลอกทำพิธีสูญเงิน60 ล้าน
เขามาพูดถึงชีวิตความเป็นความตายของแม่พี่อย่างเงี้ยแล้วจะไม่เชื่อครั้งแรกก็หลักแสนหลักล้านอ่ะ30 กว่าล้านเฉพาะหินสุสานนะจะให้พี่คิดยังไงว่าเขาโกงหรือไม่โกง
ชาวบ้านตะลึงพิธีกรรมซินแสตี่ลี่โรยผงกระดูกผีป้องกันภัย
ชินแสคนนี้เป็นคนที่ใช้ไม่ได้ มีการทำไสยศาสตร์ถ่ายทำของใส่เพื่อเอาทรัพย์สินเขาบอกเลยว่าชินแสตัวเนี้ยโคตรเลว
ฝากถึงทนายดังคิดให้ดีจะช่วยชาวบ้านหรือซินแสระวังผลกรรมจะสนอง
ฝากถึงทนายดังมึงเห็นแค่เศษเงินถ้ามึงมีสามัญสำนึกได้อะอย่าเห็นแต่ เงิน
เคลียร์ทุกประเด็นร้อนกับหมอปลามาพร้อมผู้เสียหายคนดังนั่งเคลียร์วันพุธที่ 6 พฤศจิกายนเวลา 14:05 น.